สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งานเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดโมเดล ดี ที แปดศูนย์หก ยี่ห้อ CEM ครับ ปุ่มกดและก็การใช้งานของเครื่อง ดี ที แปดศูนย์หก นะครับ ก็จะมีครับ ปุ่มกดลง ปุ่มกดขึ้นนะครับ ปุ่มกดสำหรับการตั้งค่านะครับ ปุ่มกดทำการวัดนะครับ แล้วก็ปุ่มกดในการเลือกโหมดการวัดจะมีนะครับ B นะครับแทน Body แล้วก็ S ครับแทน Surface นะครับ และที่ด้านบนจะเป็นเซ็นเซอร์ทำการวัดค่าอุณหภูมิครับ สำหรับการใช้งานเครื่อง ดี ที แปดศูนย์หก นะครับ ในการวัดในโหมด Body จะมีระยะห่าง และก็จุดวัดดังต่อไปนี้เลยครับ สำหรับการใช้งานเครื่อง ดี ที นะครับ แปดศูนย์หก ก็จะสมมุตินะครับว่าบริเวณหลังมือเนี่ยจะเป็นอุณหภูมินะครับ จากบริเวณหน้าผากนะครับ ผมก็จะหยิบเครื่อง ดี ที แปดศูนย์หก ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการวัดนะครับ ในการกดปุ่มนี้ครับ เครื่องครับจะแสดงนะครับ ค่าการวัดออกมาแล้วก็แสดงค่าเมมนะครับ ครั้งที่ สิบสี่ สำหรับตัวเครื่อง ดี ที แปดศูนย์หก ครับ สามารถเมมค่าได้นะครับ อยู่ที่ สามสิบสอง ค่านะครับ แล้วก็ทำการกดขึ้นลงเพื่อเลือกดูค่าเมมได้นะครับ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ครั้งที่ สิบสี่ ครับ ทำการวัดได้อุณหภูมิที่ สามสิบห้าจุดเก้า องศานะครับ ครั้งที่ เจ็ด แล้วกันนะครับ ได้การวัดอุณหภูมิมาที่ สามสิบสี่จุดแปด องศานะครับ สำหรับการเคลียร์ค่าเมมครับ ก็ทำการกดปุ่มลงและปุ่มขึ้นเนี่ยนะครับ สองปุ่มพร้อมกันนะครับ แล้วก็เลื่อนครับไปที่การเมมครั้งที่ ศูนย์ นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม M ครับ เพื่อทำการเคลียร์ค่าการเมมนะครับ การตั้งค่าเครื่องครับ กดที่ปุ่ม M ค้างไว้เลยครับ เอฟ หนึ่ง ครับ เป็นการเปลี่ยน Unit Temp นะครับ จะมี F Fahrenheit C Celsius ครับ เอฟ สอง เป็นการตั้งค่า Alarm นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ในการกดปุ่มขึ้นลงเพื่อทำการเซตค่า Alarm เอฟ สาม เป็นการ Offset นะครับ ค่าในโหมด Body เอฟ สี่ ครับเป็นการเปิดปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมี On แล้วก็ Off ครับ และก็ขอจบการสาธิตการใช้งานเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดโมเดล ดี ที แปดศูนย์หก เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ